สวัสดีครับผม ครับสวัสดีพ่อแม่น้อง FC ทุกท่านครับผมนะครับ มือนี้กะ มาพอกับแอดช่วงเช้าๆวันที่ 11 มกราคม 2566 ครับผมนะครับตอนนี้แอดอยู่ที่วัดพระอาจารย์ไข่ครับผม มือนี้มีที่เด็ดครับพระอาจารย์ไข่บอกว่า สรุปได้แล้วตัวเลขว่าสั่น นะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นครับผม นมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพรเจริญพร นั่นแหละพระอาจารย์เนาะ
นะครับตอนนี้แอดกับอยู่กับพระอาจารย์ไข่เนาะครับเนาะ FC หลายๆท่านบอกว่าอยากเห็นเด้พระอาจารย์ไข่อยากจะเห็นหน้าพระอาจารย์ไข่ว่าสั่นบางท่านก็เดินทางมา ถึงวัดก็ได้มานมัสการพระอาจารย์ไข่แล้วครับผมท่านใดยังบ่ท่านใดมาเนาะอยากจะเห็นพระอาจารย์ไข่นี่ครับพระอาจารย์ไข่ <laughs> ตัวแทนพระอาจารย์ แบบนี้เลยครับผม ให้ว่าเป็นรูปเหมือนพระอาจารย์ไข่ก็ได้ครับ <laughs> คือกันมาก <laughs> เอา มาบอกกันถึงตัวเลขความฝันของพระอาจารย์ไข่ครับผม ตั้งแต่ฝันแรกนะครับจนถึงฝันสุดท้ายครับนะครับกะแอดกะหลงลืมแน่แล้วล่ะครับอาจจะบ่ได้ครบปันใดเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นครับให้เบิ่งก่อนนะครับ นี่เป็นตัวเลขที่ พระอาจารย์ไทยเล่าความฝันสู่ฟังนะครับทั้งหมดทั้งมวลถึงเมื่อวานนี้ครับผม นะครับ ถึงเมื่อวานนี้ครับแต่มือขึ้นนี่ครับนางฟ้าสองคนครับมาครับ มาเน้นย้ำตัวเลขให้เม็ดเดียวบอกว่าอาจารย์ไทยบอกว่า เพิ่นบอกว่า ตัวอื่นบ่เอา นะครับ อาจารย์ไทยให้เหลือแค่ ตัวเลขที่คัดเน้นๆอยู่ นะครับแต่แอดจะเล่าจากเริ่มต้นก่อนนะครับ914มายังไงนะครับ แรกเริ่มเดิมที่พระอาจารย์ไข่ฝันต่องวดครับ มีผู้ชายเอาตัวเลขมาให้ นะครับตัวเลข14นะครับแต่เลข4ล่างๆนะครับเลข1นี่ชัดเจนเลข4ล่างๆเบิ้งจังหนึ่งก็เป็นเลข9เบิ้งจังหนึ่งก็คือเลข4นะครับก็เลยเขียนร่วมกันเป็น914นะครับหรือ149ก็ได้คือกัน นะครับนั่นคือฝันแรกของอาจารย์ไทยครับ หลังจากนั้นต่อมาครับพระอาจารย์ไทย เพิ่นก็ฝัน นะครับฝันตอนดึกก่อนสิแจ้งนะครับในฝันนี่คือประมาณตี 4ครับลงไปจะไปทำวัดนะครับก็ไปเห็นรถ ที่ FC เพิ่นเอามาถวายเนี่ย จอดอยู่แต่ว่าทะเบียนรถปกติแล้วก็คือ3256นะครับแต่ตอนที่ลงไปเห็นแค่ตัวเลข56ที่อยู่ทะเบียนรถนะครับอันนี้อาจารย์ไข่เล่าความฝันสู่ฟังซื่อๆอาจารย์ไข่บ่ได้จับตัวเลขเนาะครับเนาะ นะครับ หลังจากนั้น นะครับ นางฟ้าสองคนมาแสดงความยินดีกับพระอาจารย์ นะครับที่ฝันเป็นจริง นะครับเพิ่นฝันว่า นางฟ้าเนี่ยเอารถเบนซ์มาถวายนะครับ กับฝันเป็นจริงนะครับแต่มี FC เพิ่นได้รับโชคเพิ่นก็ซื้อรถมาถวาย มาแสดงความยินดีหลังจากนั้นเพิ่นบอกไว้ว่าวันที่7กับ9จะมาใหม่ นะครับ คนแรกเบ้าส่วนคนที่สองก็เบ้าตามคือวันที่9กับ7จะมาใหม่ หลังจากนั้นคืนวันที่7เพิ่นมาตามนัดครับ แต่มารอบนี้คือมา7คนนะครับขับรถมา7คัน มา7คนขับรถมา7คันถือสังฆทานมา คนละถัง7ถังแล้วก็มาถวายพระอาจารย์อยู่ที่บนกุฏิครับ นั่นคือคืนวันที่7ครับ พระอาจารย์เพิ่นก็เลย เมื่อนั้นมารอบนั้นบุญพระด้วยกับใจบุญเนาะครับเขามาเนาะ เอาใจบุญ น่าจะใจบุญกับเซียนน้อยมันบ่ครับอาจารย์เขามาตอนนี้ เนาะบุญพระด้วยบ่ได้เขามาบ่มื้อนั้น ก็เลยสรุปตัวเลขเป็น5แล้วเพิ่นบอกว่า59นาที นะครับจะลากลับ นะครับ59นาทีจะลากลับ ก็เลยสรุปกันเป็นตัวเลข759957ที่แอดเขียนไว้นี่ครับ759957นะครับนั่นคือคืนวันที่7ที่มานะครับบอกว่า5นาที59นาทีแล้วจะลากกลับแล้ว นะครับ ก็เลยแปลเป็นตัวเลข957 759กัน นะครับหลังจากนั้นครับผมวันที่ คืนวันที่9ครับที่เพิ่นนัดไว้เพิ่นมาอีกครับผม แต่ว่าก่อนที่นางฟ้าจะมาครับ มีบุคคลปริศนามาก่อนครับผม คนคนนี้บ่แม่นคนอื่นคนไกลครับ เป็นอ่าวของพระอาจารย์ไข่ซึ่งเพิ่นเพิ่งจะเสียชีวิตไป ได้บ่กี่มื้อก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งวันที่9นั้นเป็นมื้อเผาศพเพิ่น นะครับก่อนที่เพิ่นจะเสียชีวิตเพิ่นมาหาพระอาจารย์ไข่ มาบอกพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์จะซื้อเลขเด้อ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เพิ่นเคยเข้ามาวัดหลายต่อหลายครั้งบ่เคยขึ้นมาหาพระอาจารย์บนกุฏิจักเถื่อ นะครับ แต่ก่อนที่เพิ่นจะเสียชีวิตไม่กี่วันครับน่าจะประมาณ2วันได้นะ แม่นบ่ครับอาจารย์ ประมาณ2มื้อเนาะที่เพิ่นขึ้นมาก่อนเพิ่นเสียชีวิตแม่นบ่ครับ
แม่น
นะครับนี่ครับแอดก็ถามพระอาจารย์ไข่นี่แหละครับอาจารย์ไข่ก็ยืนอยู่ใกล้ๆนี่แหละ <laughs> มาบอกว่า พระอาจารย์อย่าซื้อเลขนะครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็กลับไป พอเพิ่นเสียชีวิต วันที่9เป็นวันเผาศพ ตกกลางคืนครับ เพิ่นมายืนอยู่ตรง หน้ากุฏิครับ มาบอกว่า805บ่ได้มาเฮ็ดหยังครับมายืนอยู่แล้วก็ มาบอกตัวเลข805แดงจึ้งๆอ่ะล่ะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววของตัวเลข805เลย นั่นแหละครับ แล้วหลังจากนั้นครับหลังจากที่เพิ่นไปครับนางฟ้าสองคนก็มาครับผม แต่ว่ามารอบนี้ครับเอารถมาคันเดียวครับ แล้วก็ มาจากคนน้องนะครับอาจารย์7 หรือ 5ครับ
อืม
7คนบ่ครับมารอบสอง
อืม
นะครับมาเอารถมาคันเดียวมีเด็กหน่อยมานั่งครับ พระอาจารย์ว่ามา7คนนี่แหละแต่ว่าเอาสังฆทานมาแค่5ถังรอบนี้เอาสังฆทานมาหาถังครับมาถวาย นะครับมา7คนนะครับเด็กน้อยก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย
ถวายหาคน
ครับเอาสังฆทานมา5ถังมาถวายหาคนแต่ว่าถวายข้างล่างครับ ถวายอยู่ล่างข้างล่างกุฏิบ่ได้ขึ้นมาข้างบนกุฏิรอบนี้ครับ นั่นแหละครับพระอาจารย์ก็เลยฟันเลย ก็เลยขีดเส้นใต้เลข57ให้กับ59พระอาจารย์บอกว่าถ้าใจจริงเนี่ยอยากจะเอาไว้แค่805แล้วก็57แล้วก็59นะครับ อยากจะตัดตัวอื่นทิ้งให้หมดให้เหลือแค่เลข805แล้วก็เลข57กับเลข59นะครับนี่คือ ที่พระอาจารย์เพิ่นบอก นะครับแต่แอบบอกว่าพระอาจารย์ฝันต่องวดเนี่ย ถูกทุกครั้งเข้าทุกครั้งบ่เข้า2ตัว ก็เข้า3ตัว นะครับ แต่ ส่วนมากจะเข้า2ตัวครับฝันต่องวด นะครับ
เข้าสองตัวแยก
เข้า2ตัวแบบบ่ได้เข้าหลัก10กับหลักหน่วยแต่ไปเข้าหลักร้อยกับหลัก10หลักร้อยกับหลักหน่วยจังซี่ครับ นะครับ สำหรับฝันต่องวดครับ นี่งวด70นะครับที่เขาแบบ เข้าเต็มๆแต่ว่าไปเข้าล่าง70ตรงๆเข้าตัวนี้นะครับ อ่ะนั่นก็คือที่ผ่านมาครับและล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับผม แปลกมากๆครับนางฟ้าสองคนมาอีกครับ แต่มารอบนี้มาสองคนครับ
มาย้ำ
ใคร พระอาจารย์คิดว่าเพื่อนอาจจะไม่ย้ำตัวเลขนะครับ เพื่อนกับเขามาหาพระอาจารย์ นะครับ นางฟ้ามาสองคนแล้วครับมาหาพระอาจารย์อยู่บนกุฏิมาสนทนากับพระอาจารย์ครับผม แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้เอาอย่างมานั่นครับ แต่ว่ามาพูดคุยสนทนาซื่อๆนะครับ อยู่สักพักหนึ่งครับ บาดนี้เพิ่นก็เลยสิขอตัวลากลับ ก็เลย ก็คือกราบลาครับกราบลงสามเทื่อ บาดนี้ก็ เบ้าขึ้นมาพร้อมกันครับ57นาที จะลากลับแล้ว บ่เป็น59ได้ครับบาดนี้57นาทีครับผม เพราะฉะนั้น พระอาจารย์ก็เลยมองว่าเพิ่นมาย้ำตัวเลข57ครับ มาย้ำตัวเลข57นะครับซึ่งตัวเลข57ครับก็เป็นตัวเลขที่พระอาจารย์ จับไว้แต่ที่แรกให้เหลือไว้ก็มี57 59แล้วก็805นะครับ57นาทีนะครับเป็นตัวที่มาย้ำเมื่อคืนนี้สองคนพูดพร้อมกันครับผม เดี๋ยวแอดจะวง805นี่วงป่ะครับอาจารย์
ลง
วงที่805ด้วยเนาะ
ลงสองตัวนี้แหละ
นะครับนี่เป็นสรุปตัวเลขของพระอาจารย์ไข่ด้วยครับเด้อ56นี่พระอาจารย์ตัดออกครับ เหลืออยู่ ตัวที่เน้นๆ3ตัวคือ805ครับ2ตัวคือ57ครับผม ส่วนฝันตองวด914 149 94 14ถ้าผู้ใดชอบผู้ใดมักเนาะ FC ท่านใดเห็นว่าตัวเลขสวยนะครับอยากจะจับไว้อันนี้ก็บ่ว่ากันครับผม นะครับ3ตัว นะครับเน้นไปที่805นะครับ2ตัว57ครับผม นะครับกับบ่ฮู้เนาะครับว่า ตัวไหนจะมาบนตัวไหนจะมาล่าง นะครับหรืออาจจะไม่มาสักตัวก็ได้ <laughs> อันนี้คือ ทุกอย่าง บ่มีความแน่นอนนะครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นให้เป็นแนวทางเพิ่นเล่าความผันสู่ฟังนะครับเพราะฉะนั้นก็ บ่เคยมีคำว่ามั่นใจ 100% นะครับบอกว่า ให้เป็นเพียงแนวทางนะครับถ้าบุญมีวาสนามีก็คือสิได้นำกัน นะครับ แต่ <laughs> ถ้าบุญเฮายังบ่ฮอด ก็คือสิบ่ออกตัวนี้หรอกครับ <laughs> อันนี้คือบอกตรงๆนะครับเนาะนะครับแอดก็บอกทุกครั้งแหละครับว่าอย่าได้มั่นใจอย่าง 100% ครับนะครับเรื่องของตัวเลขนะครับ ไม่มีคำว่า 100% นะครับ มัน ผู้มุนอยู่บางกอกครับผู้บอกอะ
อยู่อุดร
อยู่นี่แหละครับอยู่อุดรนี่ครับอยู่เพิ่งกุฏิเนี่ยครับ <laughs> เอา ก็ถือว่าชัดเจนนะครับชัดเจนแล้วมื้อนี้กับวันที่11แล้วครับผม
รออีกวันที่15วันนี้
ประมาณวันที่15นะครับน้องอาจารย์เนาะ ครับ วันที่15ถ้าจะมาเน้นมาย้ำอีกรอบนะครับน่าจะประมาณนั้นครับผม นะครับ
คือว่าตอนนี้805
ครับ
กับ57
ตอนนี้คือ805กับ57ครับผม แอดกา ล่อเบิงอยู่ว่า ปูเพิ่นจะมาอีกรอบบ่นะครับเพราะว่า ตัว14เลข4ล่างๆกับเลขเก่าล่างๆเนี่ย นะครับ มีแนวโน้มว่าเป็นตัวเลขที่ปูเพิ่นมาให้ไว้ นะครับปูพุ่มอยู่ที่วัดนี่แหละ
กับปูมาย้ำตัวนั้นคือว่าทุกนี้ที่มัดอันนั้นบัด
ครับ พระอาจารย์ไทยบอกว่า คือตอนนี้เนี่ยครับมีนางฟ้ากับปู่ นะครับที่เพิ่นจะมานะครับมีนางฟ้ามีนางฟ้าหลักๆนี่นะสองคนนี่แหละครับ สององค์นี่แหละครับที่เพิ่นมาบ่อยๆนะครับแล้วก็บางเทื่อเพิ่นก็พาหมู่มานำบางเทื่อเพิ่นก็มาแค่สององค์นะครับแล้วก็ ในส่วนของปู่ภูมิ นะครับผู้ใหญ่ที่เพิ่นอยู่ที่ วัดนี้ นะครับ ถ้าก่อนหวยออกวันที่15 16หรือช่วงท้ายๆงวด ถ้าปูมาย้ำมาเน้น นะครับถ้าเหมือนเดิมถ้าเหมือนกันตัวเลขก็จะบ่เปลี่ยนแปลง นะครับแต่ ถ้าเพิ่นมาให้ตัวใหม่ครับ ของเก่าทั้งหมดเนี่ยอาจารย์เพิ่นว่าสิทิ้งให้หมด นะครับอันนี้คือเว้าสู่ฟังไว้ครับผมเพราะว่าเฮากับบ่ฮู้ว่าอนาคตหรือว่า มันจะเป็นจังไหนเนาะ ตัวเลขเนี่ย บ่แน่นอนบ่คงที่นะครับเนาะ แม้แต่เลขลับวงในเห็นบ่ครับ ต่องวดให้มาตัวนึงครับ พอถ่ายๆงวด ใกล้ๆมือมาอีกครับตัวใหม่มานะครับเกิดอะไรขึ้นอันนี้บ่มีไผฮู้ครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่มีความแน่นอนนะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาครับ ปู่เพิ่นอาจจะไปฮู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนางฟ้าเพิ่นอาจจะไปฮู้ถึงการเปลี่ยนแปลง
บอก
เพิ่นกลับมาบอก
จริง
นี่ก็เป็นไปได้คือกันครับผม
ๆบอกตรงนี้อย่าฝ่าอย่าพากันลงทุน อย่าฝ่า
ครับ
ใจเย็นๆ
เนาะถ้าเป็นไปได้พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าก็รอฟังไปเป็นสกอนนะครับรอฟังเน้นโค้งสุดท้าย นะครับก่อนหวยออกประมาณ2วัน วันที่15ครับวันที่15ก่อนหวยออกประมาณ2วัน นะครับ ใครทำการลงทุนก็ได้ครับรอความแน่ชัด
เพราะว่า เพิ่นว่าสิมาบอกคู่เดียวนะแล้วมันเป็นแปลกๆอยู่จังซี่เนาะ
หมายถึงว่าต้องหวดเพิ่นว่าจะมาบอกกูเดียวมันบ่ครับ
แต่มันมาฝันมาลอยฝันมาลอยอยู่เลย แต่ว่าจะจังว่าบอก FC อย่าฝากลงทุน
ครับผม
ค่ามีที่เด็ดวันที่45มันจะเป็นคู่เดียวโดดโดด
ครับ ครับ
นะ แต่อันคือบอกไว้บ่แม่นว่าให้ไปลงทุนตรงนี้ดิซุมนี้คือว่าฝันมาจังซี่ซื่อ
ครับ ครับให้ไว้เป็นแนวทางไว้ก่อนให้ว่าเอาไปแนบๆไว้ก่อนนะครับอาจารย์เนาะ แนบๆไว้ก่อนรอ คือณมื้อนี้นะครับที่สรุปในส่วนตัวเลขเนี่ยก็คือ805กับ57ณตอนนี้ครับ นะครับ เอา2ตัวนี้ไปแนบไว้ก่อนครับผมวันที่15ประมาณวันที่15นะครับ ล่อเบิงบทสรุปสุดท้ายนี่ครับล่อปูใหญ่ผู้ใหญ่อยู่วัดนี่แหละ นะครับเพราะว่า เวลาที่เพิ่นมาเน้นมาย้ำโค้งสุดท้ายเนี่ย มักจะเป็นตัวนั้นครับ นะครับเอา นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สิว่าสรุปกลางโค้งก็ได้ครับผม สำหรับตัวเลขของอาจารย์ไข่เนาะครับ แอดกะ ฝากไว้สำนีก่อนนะครับเดี๋ยวขอแจ้งในส่วนของ FC ที่ ต้องการ บ่ว่าจะเป็นตะกรุดหรือว่า จักจั่นเรไรเรียกทรัพย์สาริกานะครับคือตอนนี้นี่ หมดแล้วครับผมไม่เหลือแล้วนะครับเนาะจักจั่นเรไรกับสาริกาเนี่ยมีแค่10ชุด
สุดท้าย
นะครับมีแค่10ชุด นะครับ คือ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ในส่วน จักจั่นเนี่ยครับ รวมทั้งตะกรุดน้ำล่ะครับที่พระมหากลางป่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาให้ญาติโยมสายบุญได้ ไว้ติดโตนะครับเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับเพิ่นเฮ็ดไว้โดนเติบเพิ่นเฮ็ดไว้โดนเติบแล้วครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่ครับเพิ่นจะ ไปทางภาคใต้แล้วก็ มีลูกศิษย์ลูกหาทางมาเลเซียสิงคโปร์เพิ่นเอาไป นะครับแถวใกล้ๆจะบ่ค่อยได้ปานใดนะครับ จักจั่น กับสาลิกาเนี่ยเหลืออยู่แค่10อัน นะครับอาจารย์ไข่ก็เลย ไปเจอโดยบังเอิญล่ะครับเพิ่นก็บ่ได้ว่าจะให้มาดอกพระอาจารย์ไข่เห็นนะครับพอดีเห็นว่าแอดกำลังตามหาอยู่ อาจารย์ไข่ก็เลยบอกมานั่นแหละครับแอดก็เลยเอามาทั้งหมดเลย นะครับเพื่อ FC นำ นะครับก็หมดแล้วครับหมดไปแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับ เมื่อคืนนี้ ช่วงที่ติดต่อบ่ได้นะครับแอด ไลน์เช็คไลน์ครับ นะครับเพราะว่าไลน์เข้ามาเยอะมากครับกว่าจะมีเวลามานั่งเช็คนั่งเบิงนะครับ ก็ถือว่าพอสมควรอยู่ครับผมใช้เวลาพอสมควรนะครับก็เลยต้องปิดสัญญาณไว้ก่อน นะครับก็นั่นแหละครับก็หมดไปตั้งแต่ตอนนั้นเนาะถ้าจังไหนล่ะถ้ามีมาอีกเดี๋ยวแอดจะแจ้งครับผมแต่ว่าจักจั่นเนี่ยเป็นฤดูครับกว่าจะหาได้ นะครับกว่าจะหาได้รวมทั้งมวลสารกว่าจะรวบรวมได้ครบ คือบ่แม่นง่ายๆเนาะที่จะ เอามา เฮ็ดมาสร้าง นะครับ เพิ่นรวบรวมมากแล้วจักจั่นนี่ก็หายากพอสมควรครับผม ได้นิดเดียวนะครับ บ่ได้มีหลาย นะครับ
กุฏิ
ครับ
กุฏิ 80% แล้ว
พระ80แล้วบ่ครับ
แปดแล้ว
พระอาจารย์ไข่บอกว่ากุฏิ 80% แล้วครับผม แต่ว่าน่าจะ90แล้วเด้ครับพระอาจารย์ครับผมเดี๋ยวเบิ่ง
80 90แล้ว กำแพงก็ตั้งเสาแล้ว
ครับ
เทคานแล้ว
กำแพงเริ่มเทคานและตั้งเสาแล้วครับผมตอนนี้เนาะเริ่มเทคานตั้งเสาแล้วสร้างเพิ่นก็ คือช่วงตั้งแต่ปลายปีมานี่นะครับช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยครับมีงาน มีคนเสียชีวิตต่อเนื่องครับโดยปกติเพิ่นเอิ้นว่ามีขอนอยู่ในบ้านเพิ่นจะบ่ให้เฮ็ดให้สร้างสิ่งพวกนี้ นะครับก็เลยกลายเป็นว่า เฮาก็ได้พัก หยุดไปก่อนนะครับ กับซอยการซอยงานในส่วนของ ผู้เพิ่นเสียชีวิตก่อนนะครับหลังจากเผาศพอีหยังเรียบร้อยแล้วเฮาก็จังค่อยสิมาเฮ็ดได้นะครับก็เลยเป็น หยุดบ้างทำบ้างหยุดบ้างทำบ้าง นะครับส่วนกำแพงก็บ่ได้เริ่มเฮ็ดจักเทื่อนะครับนี่แหละครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มได้2มือแล้วครับเพิ่นตั้งเสาเพิ่นเทคานแล้วตอนนี้ นะครับกุฏิก็น่าจะอีก1สัปดาห์เสร็จบ่ครับอาจารย์
อีก3 มื้อ 4 มื้อก็ได้
อ๋ออีก3วัน4วันเอาประมาณ1สัปดาห์นะครับเพราะว่าก็ต้องเคลียร์พื้นที่อีกเนาะ อันนี้ก็แจ้งความคืบหน้าครับผม อ่ะโอเคครับผมสำหรับที่นี่ครับกับ20นาทีนะครับ ยาวพอสมควรเนาะนะครับจังไรก็ฝากตอนพ่อพี่น้อง FC ไว้ซ้ำนี้ครับผมจังไรในทางตัวเลขของอาจารย์ไทยก็รอติดตามช่วงโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งครับผม ครับสวัสดีครับผม